สนับสนุนโดย แซงคิวพืชโตไวไร้ขีดจำกัดต้องแซงคิว
และฟังกี้หยุดเชื้อราทันทีใช้ได้ทันใจปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมต้องฟังกี้ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมยังอยู่กับรายการเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกทาง แม็กซาโก้ TV ช่อง PSI 139 นะครับแล้วก็ยังอยู่กับคุณอานะครับธนพงษ์คงสินทรัพย์นะครับรองประธานกรรมการมูลนิธิรัก
ชาติไทย
ธงชาติไทย
189
189 ด้วยนะครับเมื่อสักครู่เราก็ได้ทราบกันไปแล้วนะครับว่าประเทศไทยเรานี่แหละครับจะได้รับลิขสิทธิ์ตรงนี้นะครับในการที่จะสร้างเสาธงที่สูงที่สุดในโลกเป็นต้นที่ 8 อยู่ที่จังหวัดเชียงรายอำเภอเชียงแสนผมฟังแค่นี้บอกเลยว่าคุณอาผมขนลุกมากนะครับขนลุกจริงๆว่าประเทศไทยเราจะมีสิ่งที่ดีอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งชาตินะครับคุณอาแล้วทีนี้นะครับหลังจากที่คุณอาได้พูดไปเมื่อสักครู่ว่าเราเลือกที่จะไปสร้างกันที่จังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งสถานที่สร้างเนี่ยอยู่ห่างจากแม่น้ำโขง1 กิโลเมตรทำไมครับคุณอา
ใช่ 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 1 กิโลเมตรครับ คือ จริงๆแล้วทำไมต้องสร้างห่างจากแม่น้ำโขง1 กิโลเมตร
ครับ
เชียงแสนเป็นอำเภอที่เรียกว่าสามเหลี่ยมทองคำ
อืม
นะ
ครับ
ถ้าถามประเทศไทยว่ารู้จักประเทศไทยไหม อาไปต่างประเทศ เขาถามว่าคนที่ไหนไทยแลนด์อยู่ตั้งไหน
อ่า
เรามีความรู้สึกจิตใจหด
ใช่ไหมครับอืม
จิตใจหดเอ๊ะประเทศไทยเราก็เป็นประเทศที่ไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครเลย
ครับ
ทำไมไม่รู้จักเราบ้าง
อืม
นะเราก็เอ๊ะถ้าอย่างนั้น เปลี่ยนจากสามเหลี่ยมทองคำในสิ่งที่ไม่ดีเท่าไหร่
ครับ
นะฮะชื่อเสียงในถึงว่าโอ้สามเหลี่ยมทองคำก็คุยเรื่องยาเสพติดเราจะเปลี่ยนจากยาเสพติดมาเป็นแลนด์มาร์ค
อืม
แหล่งท่องเที่ยวนะฮะเพราะว่ารัฐบาลชุดนี้ ท่านประกาศแล้ว ว่าเป็นเขตเศรษฐกิจท่องเที่ยว
ครับ
พิเศษ นะฮะก็มีประกาศ เชียงของเชียงแสนแม่สาย
ครับ
นะ
อืม
ก็ประกาศแล้ว มันก็จะเป็นจุดที่ คนจีนคนทั่วโลกมาเที่ยวภาคเหนือจะต้องมาที่เสาต้นที่8ของโลก
อืม
ของเรานะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็จะมีพิพิธภัณฑ์ นะ สิ่งที่พิพิธภัณฑ์สิ่งที่ทุกคน ศาสนาพุทธเรารู้จักดีนะเช่นหลวงปู่แหวน
ครับ
นะ หลวงปู่เกษม นะเราก็จะมีพิพิธภัณฑ์เกจิ อาณาจักรล้านนาไอ้ล้านช้างเนี่ยขอโทษนะล้านช้างไอ้ล้านนาเราสัมพันธ์กันมาเนี่ยเราก็จะทำเป็นพิพิธภัณฑ์
คือพูดง่ายๆว่าในบริเวณ
ในบริเวณที่สร้าง
ของที่ตั้งเสาธงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ ครับเราจะมีพิพิธภัณฑ์เกจิ ล้านนานะ
ครับ
แล้วเสร็จเราก็จะมีสร้าง เป็นลักษณะ พิพิธภัณฑ์ธง
อืม
นะธงทุกยุคทุกสมัยเราก็จะมีการแสดง
อ๋อครับของประเทศไทยเรา
จัดสร้างเป็นภาพยนตร์แบบโรงหนัง
อืม ครับ
นะ นักท่องเที่ยวจีนมายุโรปมาอะไรมา ก็ไปชมเราได้ว่าประวัติศาสตร์ธงของเราเป็นมายังไงยังไง
ก็ถือได้ว่าตรงนี้เป็นแหล่งให้ความรู้ได้ด้วย
ให้แหล่งความรู้แล้วก็มี
ครับ
แพทย์แผนไทยที่จะหายจากประเทศไทยเราไป นะผมก็เป็น ก้านสมองตีบเป็นโรคก้านสมองตีบก็ได้แพทย์แผนไทย
อืม
ฟื้นมาได้ยืนอยู่ทุกวันนี้
ครับ
นะ ก็นี่ก็เป็นมา2 ปีไอ้ปีนี้ปีแรกวันที่16ก็ครบแล้ว ทางการแพทย์บอกว่า นะ2 ปีผมเริ่มจะเดินได้เริ่มจะเดินได้
ครับ
ก็เกิดความรู้สึก นอนอยู่ ขยุกขยิกไม่ได้เลยนะนอนอยู่ก็มาฝันเห็นธงชาติ
อ่าครับ อืม
นะฝันเห็นธงชาติไทยโอ้โหอยู่บนเขาสวยมากสะโบกสะบัด และก็มีพญานาคอีก แต่ความรู้สึก มันทำไมเป็นอย่างนี้ ได้ป่วยได้ประมาณสัก5 เดือนก็เดินได้คล่องแต่ขณะนี้ก็ขับรถได้อะไรได้นะ ก็กลับมาดีแล้วก็
ครับ
มี น้องรักอีกคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของบริษัทติน
ครับ
นะอินเตอร์เนชั่นกรุ๊ปเนี่ย มาคุยเรื่องนี้ให้ฟัง ว่าเอ๊ะ พี่ ผมได้ลิขสิทธิ์มาอย่างเงี้ย
อืม
ผมจะสร้างที่เชียงแสนอย่างนี้อย่างนี้ดี
ครับ
เราก็มานั่งคิดว่า มันเป็น ศูนย์รวมใจของคนไทยและก็ประกาศให้โลกรู้ว่าประเทศไทยอยู่ตรงไหน
อืมนะครับ
ก็เกิดความคิดอย่างมากก็เลยว่า ก็รับปากเข้าไปว่า เราจะทำ
ครับคุณผู้ชมครับในเมื่อว่าทราบถึงขนาดนี้แล้วว่าธงชาตินั้นจะต้องสูงที่สุดในโลกดังนั้นไม่ว่าจะเป็นพื้นสถานพื้นที่นะครับที่ใช้ก่อสร้างนี่ต้องยิ่งใหญ่มากรวมถึงความสูงรวมถึงแม้แต่ขนาดของธงชาติเองนะครับหลายๆคนก็มีความสนใจว่าเฮ้ยมันต้องใหญ่ยักษ์มากมายอลังการงานสร้างแน่ๆคุณอานะครับ
ใช่ใช่ ผืนธงมันก็ใช้ไว้กว้างของความผืนธงนะ เท่ากับ1สนามฟุตบอล
โอ้โหคุณผู้ชมครับแค่ธงชาตินะครับตัวธงชาติเอง1สนามฟุตบอลครับคิดดูแล้วกันว่าใหญ่ขนาดไหนส่วนพื้นที่ที่ใช้ก่อสร้างต้องใช้พื้นที่ประมาณสักขนาดไหน
ครับ เฉพาะพื้นที่ก่อสร้างเสาอย่างเดียวนี่ก็ใช้ประมาณ50
ครับ
ไร่
50 ไร่เลยเหรอครับโอ้โห
ครับ 50 ไร่
ครับ
นะฮะใน50 ไร่เนี่ยพื้นฐานเนี่ย ฐานที่จะสร้างเสาธงที่สูงเนี่ยมันจะไม่มีสลิงไม่มีอะไรเป็นเสาขึ้นไปต้นเดียว
อืมครับครับ
นะ ที่เรากำลังจะไปดูไบ
อืม
นะ สหรัฐอาหรับเนี่ย
ครับ
เพราะว่าเสาธงสร้างอยู่ที่ดูไบ
อ๋อเสาต้นนี้คือสร้างกำลังก่อสร้างอยู่ที่ดูไบ
ใช่ ใช่ใช่
ครับอืม
เราก็เลยจะต้องไปดูการสร้างแล้วก็ ขณะนี้ก็มีการวิจัยแรงลมที่ทำให้บงสะบัด
ครับ
เรานึกภาพเอาว่า ธงที่ใหญ่เท่ากับ
สนามฟุตบอล
สนามฟุตบอลเนี่ย
ครับ
เวลาลมสะบัดนี่มันจะแรงขนาดไหน
อืม
คานต้นทานของเสาเนี่ยโอ้โหผมคิดเลยนะ พูดง่ายๆ ไอ้คลื่นสึนามิก็พอๆกันเลย
และสิ่งสำคัญจังหวัดเชียงรายของเราตอนนี้ มันจะมีเรื่องของแรง แผ่นดินไหวค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ ครับ
คุณอา
เสาต้นนี้ที่ บริษัท ของลิขสิทธิ์ มาวิจัยแล้วว่า
ครับ
เสาต้นนี้ แรงต้านทานของเสาได้ถึง12ริกเตอร์
โอ้
แผ่นดินไหวนะฮะ
อืม
โอเคถ้าอย่างนั้นเราก็คิดว่าการสร้างมันอยู่บนเขา
ครับ
แล้วเชียงแสนตรงนี้มันเป็นร่องลม จากจีนเข้ามา
ครับ
นะ ลมพัดจากคุนหมิงมาถึงแถวแถว อะไร12 ปันนา
ครับ
ถ้า เรียกในศัพท์ของเขาเขาเรียกว่าเชียงลุง เชียงลุงเชียงแสนมันเป็นพี่น้องกันสมัยก่อน
อืม ครับ
นะมันก็เป็นแรงลมโละ โครงผืนนี้ถ้าขึ้นเสาแล้วเนี่ยจะไม่มีคำว่าห้อยลงอย่างนี้ จะพัดสะโบกอยู่ตลอดเวลา
สบกตลอดเวลา
นะ
พูดง่ายๆว่าในการที่จะสร้างอะไรที่ยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้มันก็คล้ายๆกับการสร้างตึกสูงๆเหมือนกันใช่ไหมครับในการที่จะต้องมาดูทิศทางลมมาดูสิ่งต่างๆนานาที่จะมีผลกระทบต่อสิ่งก่อสร้างนี้หรือเปล่าใช่ไหมครับคุณอา
ครับ ใช่ใช่ ครับ ครับ
อืม
ก็ถ้าเทียบถึงตึก เสาต้นนี้ก็63ชั้น
โอ้โห
ความสูงของเสาธงนะ63ชั้น
เท่ากับตึกสูง63ชั้น
ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับไม่ใช่น้อยเลยนะครับ ดังนั้นการที่จะ ก่อสร้างขึ้นมาเนี่ยจะต้องมีการวางแผนอย่างดีใช่ไหมครับ
โอ้อย่างดีครับอย่างดีครับเพราะว่า
นะฮะ
วิศวกร วิศวกรรมของบริษัทที่ ได้ลิขสิทธิ์ของเขาต้องคอยควบคุมเราตลอด
ครับ
นะ ของอเมริกาเขาก็ต้องมา วางแผนในการก่อสร้าง นะ พื้นฐาน ตอกเสาเข็มยังไงอะไรไงอันนั้นเป็นของด้านวิศวกรเขา
ครับ
นะเราอย่างเดียวเราคือว่า เราชาวชนชาวไทย
อืม
ทั้งประเทศและต่างประเทศ ร่วมใจกัน สร้าง
ครับ
นะเพราะว่าเสาไม่เป็นของใคร แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญขณะนี้ เราได้ราชการใหม่
อืมเป็นครับพระเจ้าอยู่หัวคุณใหม่ครับองค์ใหม่
นะพระเจ้าอยู่หัวคนใหม่ ก็เป็นการเฉลิมฉลองนะของพระองค์ท่าน
ครับ
มีสิ่งอยู่ในประเทศเรา หนึ่งในโลก
อืม
ก็คือสูง189 เมตร ในโลกนี้ไม่มีใครสูงเกินเรานะภายใน5 ปี
โอ้โหถือว่าสุดยอดมากๆนะคุณผู้ชมครับการที่ประเทศเราจะมีสิ่งที่น่าภาคภูมิใจคือคำว่าธงชาติไทยใหญ่ที่สุดรวมถึงเสาธงที่ใหญ่ที่สุดด้วยนะครับคุณอาครับถามหน่อยต่อพอคุณอาได้เข้ามาร่วมกับโครงการนี้แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
คุณอามีความรู้สึกหรือว่ามีอะไรยังไงบ้างครับตอนที่ได้เข้ามา ที่รู้ว่าโครงการนี้เกิดขึ้น
ผม ครับ มันมีความรู้สึกภูมิใจนะเป็นเกียรติต่อวงตระกูลของเราที่เราจะได้สร้างเสาธงอันนี้นะ อันดับหนึ่งก็คือความภูมิใจมากๆที่เราได้สร้างอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นหนึ่งของโลก
ครับ
นะ ประชาชนในโลกนี่นะประชากรในโลกผมคิดว่ามีหลายพันล้าน
อืม
หลายหมื่นล้านหลายแสนล้าน แต่ในหลายแสนล้านเราเป็นหนึ่งในล้านที่เราได้สร้าง
ครับ
นะเราก็เป็นหนึ่งในล้านที่เราได้สร้าง อันนี้คือความภูมิใจ
ตอน ครับตอนนี้เรื่องของสถานที่หรือว่าการออกแบบอะไรต่างๆนานานี้คือพร้อมแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเพียงแค่ว่าตอนนี้คือ
พร้อมแล้วครับ
เราอยากให้พี่น้องประชาชนหรือว่าทุกๆท่านที่กำลังชมรายการอยู่นี้ได้มาเป็นส่วนร่วมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คุณอาอืม
เราก็ จัดหางบประมาณในการก่อสร้าง
อืม
นะครับ เรื่องจัดหางบประมาณในการก่อสร้าง ก็มีส่วนหนึ่ง ทางมูลนิธิเราก็ได้ จัดสร้างเหรียญ นะฮะ ปู่ศรีสุโธนาคราช
ครับ
นะที่คำชะโนด นะอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
โอ้โหอันนี้เป็นสถานที่ที่ถือได้ว่า
ศักดิ์สิทธิ์มากครับ
ประชาชนโอ้โหรู้จักกันเป็นอย่างดีคุณอานะครับ
ครับ ครับ ใครไปก็ถูกหวยตลอด
อืม
ฮะมันก็เป็นสิ่งที่แปลก
แต่ผมอยากจะสอบถามคุณอาก่อนที่จะไปเรื่องการระดมทุนก่อนว่าโครงการนี้ งบประมาณพอจะคร่าวๆได้ไหมครับประมาณเท่าไหร่
ก็ คร่าวๆนะฮะแต่ว่าความแน่นอนว่าการก่อสร้างนี่มันอยู่ที่สถานการณ์ปัจจุบัน
ครับอ่าฮะ
นะ
ครับ
เสาธงต้นนี้ เฉพาะค่าเสาธงอย่างเดียวนี่180 ล้าน
โอ้โห
นะครับ
ค่าเสาธง
รากฐานที่เราจะต้องเอาเสาธงยืนอยู่ได้ตรง
ครับ
จุดนี้
พื้นฐานนะครับอืม
ก็ประมาณฐานรากก็น่าจะอยู่ประมาณ35 ล้านบาท นะครับไอ้รอบๆอีกประมาณ 200-300 ล้านบาท
ครับ
นะฮะที่จะ พัฒนาที่ดิน เพราะว่าส่วนหนึ่งเราก็จะซื้อที่ดินเพิ่มจาก50 ไร่
ครับ
ให้ได้100 กว่าไร่เพื่อปรับภูมิทัศน์ นะฮะเพื่อปรับภูมิทัศน์ให้ ผู้ที่มาเที่ยวร่มรื่นนะมีต้นไม้มีน้ำนะมีนวดโบราณมีอะไรทั้งหมด
ครับ
ที่อยู่ในนั้น
อืม
เพื่อให้ชาวโลกเขารู้ว่าเรา มีทุกอย่างหนึ่งนะแต่ละประเทศจะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
ครับ
นะครับ เอกลักษณ์ของตัวเองในโลกนี้ที่ก็เป็นเอกลักษณ์ ที่ทั่วโลกรู้จักก็คือเสาธงที่สูงที่สุดในโลกแค่7ประเทศนะครับตอนนี้มี7ประเทศ
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อดีกว่านะครับโอ้โหเรื่องกำลังแบบน่าสนใจมากๆเลยเดี๋ยวเราจะมา
ครับ
ทราบกันนะครับว่าการระดมทุนเนี่ยที่จะให้คนไทยทั่วทั้งประเทศภาคภูมิใจในเสาธงที่สูงที่สุดในโลกแห่งนี้เนี่ย
ครับ
จะทำยังไงเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับกลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการครับ
ครับ
สนับสนุนโดยลองเชอร์ ยาฆ่าหญ้าชนิดเผาไหม้หญ้าตายทันใจใช้ลองเชอร์
และแม็กซาโก้ 48 ยาฆ่าหญ้าชนิดดูดซึม สูตรทนฝนน้ำแดงทับทิม ต้องแม็กซาโก้ 48 ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก้